โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้ทางบ้านก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้ บาวแครอทหรือว่าบาวมุดดิน Ranger ตัวนี้ในชั่วโมงนี้เนี่ยมันเป็น Ranger ที่ร้อนแรงมากที่สุดนะ เพราะว่ามีน้องทางบ้านหลายคนบอกว่า ให้ผมเนี่ยรีวิว Ranger ตัวนี้ทีเราไปดูกันที่ความสามารถของ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกันนะ ความสามารถแรกเนี่ยยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูแล้วยังทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักถึง เก้า วินะ ก็คือมันจะล้างโล่แล้วก็จัด stun ไปตึงๆถึง เก้า วิ แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมันเนี่ยเป็นการสร้าง barrier ในพื้นที่ทั้งหมด เจ็ด วิ พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังส่งพรรคพวกหนึ่งตัวเนี่ยไปยันแนวหน้านะ ความสามารถนี้เนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน แต่ว่าทางบ้านที่ดูคลิปนี้ จะได้เห็นกันพร้อมกัน แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้นะ ต่อต้านใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น ก็คือ Ranger ตัวนี้เนี่ยจะไม่โดนศัตรูที่ใช้ความสามารถเพิ่มแร่ไม่ว่าจะเป็นแร่ สองร้อย สามร้อย หรือว่าแร่ หนึ่งพัน Ranger ตัวนี้จะไม่โดน แล้วส่วนความสามารถต่อไปเนี่ยกระเด็นถอยหลังเมื่อออกปฏิบัติการ Ranger สายไหวพริบ ถ้าเราปล่อย Ranger ตัวนี้ออกไปใช่ไหม มันมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้ศัตรูชนิดไหวพริบทั้งหมดในสนามเนี่ยกระเด็นถอยหลังไป แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังยกเลิก barrier ทักษะหรือว่าล้าง buff โล่ด้วยนะ แล้วส่วนความสามารถร่างเก้าดาวของ Ranger ตัวนี้ ผมแนะนำเป็น barrier สมบูรณ์แบบเท่านั้นนะ คือความสามารถอื่นเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าหอมหวานทั้งหมด แต่ว่า barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยมันเป็นความสามารถเดียวที่จะทำให้ Ranger ตัวนี้ได้ฉายแสงแบบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราไปเอาสร้างร่างโคลนเนี่ยนะ แล้ว Ranger ตัวนี้ไปยืนอยู่หน้า Ranger ธาตุมืดแรงๆเนี่ยอาจจะหายไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่า barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยคือคุณได้เล่นแน่นอนนะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีพรสวรรค์เข้ามาถึงสี่ขั้น ถ้าเราปลดล็อกพรสวรรค์ขั้นแรกเนี่ยระหว่างการต่อสู้มันจะเพิ่มผลลัพธ์ก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักนานขึ้นอีกสี่วิ จากตอนแรกที่มันเป็นเก้าวิอยู่แล้วเนี่ยนะ ถ้ารวมกับความสามารถนี้เนี่ยจะกลายเป็นสิบสองวิ แต่ว่าความสามารถของพรสวรรค์ขั้นหนึ่งเนี่ยมันจะติดต่อเมื่อศัตรูเนี่ยมี เอช พี มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมันเนี่ยเป็นการเพิ่มการต้าน skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หูย ความสามารถเพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้ Ranger ตัวนี้ถึกขนาดไหน แต่ว่ามันดันเอามาอยู่ในความสามารถพรสวรรค์ขั้นสุดท้ายอ่ะ ใครจะไปเปิดถึงว่า Ranger แสงมืด แล้วส่วนค่าพลังของ Ranger ตัวนี้นะ มีพลังชีวิต สิบสามล้านสี่แสนในร่าง Hyper Max สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันก็ถึกนะ แต่ยังไม่ได้ถึกที่สุดอยู่ แล้วก็ระยะโจมตี แปดสิบ จุดอาจจะไม่ได้ยืนแนบชิดชิดกายขนาดนั้น แล้วส่วนแร่ธาตุเนี่ย หนึ่ง พันหกร้อยแปดสิบ แร่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปลองดูความสามารถของ Ranger ตัวนี้ แบบเต็มๆเลยละกันว่ามันจะตึงขนาดไหนคู่ควรกับการเปิดมาอยู่ในการครอบครองหรือเปล่า แล้วในด่านแรกที่ผมจะเอาไปรีวิวนะก็เป็นทางด้านด่าน สี่ร้อยหก เดี๋ยวเรามารอดูฟอร์มการเล่นของ Ranger ตัวนี้เลยละกัน อันดับแรกเนี่ยนะคือการทดสอบของผมอ่ะผมจะทำการปล่อย Ranger ตัวนี้ออกไปเพียงแค่ตัวเดียวนะ เราจะได้เห็นถึงความสามารถที่สองของมันชัดเจนที่ว่าโยน Ranger หนึ่งตัวเข้าไปในวง fight อ่ะถ้า Ranger ตัวนี้ตายโดยที่ไม่ติด skill นั้นแสดงว่ามันจะต้องใช้ Ranger มากกว่าสองตัวขึ้นไปแล้ว Ranger ตัวนี้มันจะไม่ใช่ Ranger สาย summon ด้วย โอ้โหชัดเจนว่ะเพื่อน โอ้มันจะผมว่ามันต้องมีสองตัวขึ้นไปว่ะถึงจะสามารถเล่น combo ของ Ranger ตัวนี้ได้นะความสามารถ hyper มันจะทำงานอ่ะเดี๋ยวผมลองปล่อยอีกตัววิ่งเข้าไปในวง fight ดูแล้วกันไปช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนจะหลับแล้วเว้ยถ้าโอ้ชัดเจนเลยว่ะคือมันต้องมีสองตัวขึ้นไปนะ Ranger ตัวนี้มันถึงจะทำงานความสามารถ hyper ของมันที่โยนเพื่อนเข้าไปกลางวง fight ผมเริ่มที่จะเข้าใจ Ranger ตัวนี้มากขึ้นแล้วนะแต่ว่าด่านต่อไปที่ผมจะเอาไปรีวิวเนี่ยคือด่านที่ สี่ร้อยสิบสอง มันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงระยะ skill ของ Ranger ตัวนี้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคือแผนของผมเนี่ย ผมจะปล่อย Ranger ตัวนี้ออกไปหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วผมเนี่ยก็จะปล่อยโคนี่โซดาออกไปผมจะดูว่ามันเนี่ยจะพาโคนี่โซดากระโดดหรือเปล่านะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้โอ้โหแต่ว่า มันมัน skill โซดามันแรงเกินไปว่ะ หรือว่ามัน combo ได้แค่กับ Ranger ตัวมันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนคือผมเนี่ยจะต้อง test หลายหลายเกมเลยแหละสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้นะเพราะมันเป็น Ranger ที่มอง skill ค่อนข้างยากมากถ้าเกิดปล่อยมันออกไปเพียงแค่ตัวเดียวโอ้ เฮ้ย มันงัดหน้าโซดาพาโซดาจ้ำไปเข้าไปกลางวง fight ว่ะเมื่อกี้ทางบ้านก็น่าจะสังเกตเห็นนะว่ามันยกโซดาขึ้นมาแล้วโซดาเนี่ยจ่าย skill แล้วในด่านต่อไปที่ผมจะเอาไปเช็คของนะทางบ้านก็น่าจะสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยทำการเพิ่มแซลลี่ห่านลิ้นยาวแล้วก็โคนนี่บินดุเข้าไปเว้ยทางบ้านนึกภาพตามผมนะ Ranger ตัวนี้มันจะส่ง Ranger หนึ่งตัวเข้าไปกลางวง fight ใช่ไหมแล้วผมจะรอดูระยะของมันซิว่ามันจะไกลขนาดไหนถ้ามันส่งแซลลี่ห่านหินไอไอห่านลิ้นยาวเข้าไปกลางวง fight อะแสดงว่า Ranger ตัวนี้มันยกทั้งแบบโอ้โห เฟี้ยวจัดคือผมไม่ได้ตกใจในความเก่งของมันนะคือ Ranger ตัวนี้สไตล์การเล่นของมันก็แปลกๆอยู่แต่ผมตกใจที่ว่าเออมันพา Ranger ตัวไหนก็ตามของของทีมเราไม่ว่าจะยืนระยะไหนเนี่ยมันมันส่งเข้าไปกลางวง fight ทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมจะลองลองดูอีกทีดีว่ามันจะส่งโอ้โห คือผมมองว่ามันเริ่มเป็นดาบสองคมยังไงไม่รู้เหมือนกันว่าทางบ้านลองนึกภาพดูนะ ถ้าแผงหลังของเราที่มันจ่าย skill แบบบึ้มบึ้มล่ำลืมดีๆอ่ะแล้วมันส่งเข้าไปกลางวง fight อ่ะมันจะโก้หรือเปล่าวะเพื่อน คือถ้าสมมติว่าบอสมืดผมยืนยิงไกลอยู่ดีๆใช่ไหม มันส่งออกไป แล้วบอสมืดผมไปแตกฟรีมันมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วในตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะเอาบาวมุดดินไปเช็คของในสนามจริงนะ ผมได้ทำการเตรียม Ranger ทั้งกินโทคีแล้วก็ Ranger ตัวเลมเอาไว้ เพราะว่าในสมรภูมิรบจริงอ่ะเราจะต้องเจอกับ Ranger ตัว meta เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่าผมเนี่ยจะสามารถดึงพลังของ Ranger ตัวนี้ออกมาได้ดีขนาดไหนนะ ผมเนี่ยก็ทำการเตรียม Ranger ของทีมเราเอาไว้เหมือนกัน ก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวกินโทคิแล้วก็ Ranger ตัวบามุดดิน คือสองตัวเนี้ยถ้าบริสูงๆยังไงมันก็ต้องเป็น Ranger ที่ต้อง combo กันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามารอดูเลยว่ามันจะสามารถฉายแสงได้ดีขนาดไหนในเกมนี้ โอเค คือถ้ามันยกกินโทคิแล้วโยนกินโทคิเข้าไปในวง fight เนี่ย มันจะโก้หรือเปล่าวะเพื่อนโอ้โหแต่ว่าเข้าตำแหน่งไวอยู่นะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวกินโทคิโอ้โหกินโทคิกูกลายเป็นเดนจิเลยว่ะกลายเป็นเอเลนสเยเกอร์เลยว่ะเพื่อนอันนี้เรามารอดูกันโอ้โหการ stun ที่ชัดเจนขนาดนี้มันคืออะไรเพื่อน ทางบ้านก็สังเกตเห็นนะว่า Ranger ของฝั่งตรงข้ามอ่ะไม่ว่าจะเป็นกินโทคิหรือว่าจะเป็นเลมเนี่ยได้เล่นอยู่แค่ไม่กี่ตัวเกียร์นี่คือสุดเหมือนกันทั้งคู่นะแต่การ stun หลักๆเนี่ยผมว่าน่าจะมาจากทางด้าน Ranger ตัวมุดดินมากกว่าวะเพราะผมสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนเล่นด่านแล้วมันเป็น Ranger ที่ stun แม่นมากนะโอเคเรามารอดูกันต่อเลยละกันนะในตอนนี้โอ้โหถ้าในสนามจริงยังไงมันก็ต้องเจอเลมว่ะมันเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่พ้นว่ะโอเคถ้าไม่เจอเลมก็เจอกับเซนคูผมว่าการโยน Ranger หนึ่งตัวเข้าไปในวง fight เนี่ยแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยในสนามรบผมพูดตามตรง โอ้โหโดนคือผมเข้าใจแล้วว่ากินโทคีของเราเนี่ยมันจะต้องเจอกับเลมแล้วมันจะสู้กันไม่ได้นะแต่ที่ผมกดเข้ามาเนี่ยเพราะผมอยากจะเห็นถึง skill ของ Ranger ตัวนี้ว่าในสนามอ่ะมันจะเล่นโทนไหนแล้วในตอนนี้ผมได้ทำการเตรียม Ranger ที่คู่ควรกับการทดสอบเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นทางด้านบอสมืดผมบอกเลยนะถ้า Ranger ตัวบามุดดินเนี่ยมันจะเก่งได้มันต้องก้าวผ่าน Ranger ตัวนี้ไปได้เว้ยเพราะว่าในสมรภูมิอะยังไงใครที่มีบอสมืดก็ต้องดาบบอสมืดเอาไว้เป็นตัว damage หลักของทีมอยู่แล้วมันคือชะตาที่เลี่ยงไม่ได้กว่าที่ Ranger สองตัวนี้มันจะต้องเจอกันนะโอเคครับเดี๋ยวทางบ้านมารอดูเลยละกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ก่อนที่ผมจะทำการกดเริ่มไปนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ แสนสี่หมื่น คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมละกันนะ เดี๋ยวเรามารอดูการวัดกันในเกมนี้ดีกว่า ผมให้ Ranger ตัวนี้ไปคู่กับกินโทคิเลย ถ้ามันเก่งจริง มันจะต้องฉายแสงได้ในเกมนี้ แต่ถ้า Ranger มันกากมันกึ่ม มันเจอบอสมืดเห็นหน้าปุ๊บเปิดหลับ ก็คงจะต้องตามนั้นนะ เพราะผมสังเกตเลยตัวแท้งธาตุแสงเนี่ยสำหรับผมในใจลึกๆ ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าอนาคตมันจะลำบาก โอ้โหโอ้โหกินโทคิ กินโทคิยังมีอาการนะเพื่อน โอเค โอ้โหกินโทคิแบกจัด โอเคครับ ก็สำหรับทางด้านในเกมนี้เนี่ย Ranger ตัวนี้เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะ ว่ามันจะวิ่งเข้าไปในวง fight ไปเจอกับบอสมืดเนี่ย มันน่าจะโดนยับยับเลยว่ะ แล้วในสมรภูมิรบจริงเนี่ย มันจะมี Ranger ตัวโคนี่สล็อกอยู่ คือ Ranger ตัวนั้นจะคอยเสกรถเข็นมาขวางมันเอาไว้ทำให้มันเนี่ยเสียจังหวะในการวิ่งเข้าไปบวก team fight เต็มๆนะสำหรับผมเนี่ยนะ ผมให้คะแนน Ranger ตัวนี้ แบบไม่เป็นทางการนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นทางการเนี่ย มันจะต้องมีความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบในร่างเก้าดาวก่อน คือส่วนตัวผมให้ Ranger ตัวนี้ประมาณ เจ็ด คะแนน เพราะว่ามันไม่มี damage แต่ผมชอบตรงที่ว่า stun ของมันเนี่ยค่อนข้างแม่นเลย และความสามารถที่ว่ากระเด็นถอยหลังเมื่อออกปฏิบัติการ Ranger สายไหวพริบเนี่ยความสามารถนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าในสมรภูมิจริงเนี่ย เราจะต้องเจอกับ Ranger ตัวสล็อก เจอกับบอสมืด เจอกับบาวล็อก ความสามารถเนี้ยผมมองว่าจี๊ดแต่ว่า <laughs> มันต้องเป็นเก้าดาว max อะแล้วก็ความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบอะมันถึงจะจี๊ดจริง โอเคครับ ก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้ ผมขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยนะ